อย่าขวาอย่า ขวาเยอะไปขวาเยอะไปขวาเยอะไป10 ล้อเฮ้ย10 ล้อ10 ล้อ เมาดูแล้วเมายังไงก็เมา เฮ้ยกองกลาง เมา ดูยังไงก็เมาออกซ้ายแล้วออกซ้ายแล้วออกซ้ายแล้ว ซ้ายไปแล้วซ้ายไปแล้ว ซ้ายไปแล้วกูก็ไม่กล้าแซงไงห่างเงี้ยอย่า รถ เฮ้ย มอไซค์นะมอไซค์เอ้ยขวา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 เอ้ยขวาอีกขวาอีกอย่า ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเนี่ยถ่ายวิดีโออยู่ถ่ายวิดีโออยู่ นี่ตั้งขาตั้งกล้องไว้นี่ กูไม่กล้าแซงใครแซงแซงแซงไปเถอะ อย่าขวาอย่า ขวาเยอะไปขวาเยอะไปขวาเยอะไป ขวาเยอะไป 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 โอ้ยบีบไม่ได้ดิ เอ้ยบรรทุกรถบรรทุกรถบรรทุกรถบรรทุก 10 ล้อเฮ้ย10 ล้อ10 ล้อ เมาดูแล้วเมายังไงก็เมาเชื่อกูเถอะ เอ้ย10เอา เฮ้ย เอายังไงพี่มันขวาเกินแล้วพี่ เอาเรียบร้อยเรียบร้อยไหมเรียบร้อยเอา แล้วยังไปต่ออีกเอา ชิบหายแล้ว เฮ้ยกองกลาง ตำโอ้โห โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ยพี่เอ้ยพี่เป็นอะไร ครับพี่เป็นอะไรเมาอะดิ
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆทางข่าวสดได้ทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ และตอนนี้แฟนๆ Khaosod สามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วค่ะ